ขอถามสำนักพุทธ สำนักพุทธ จุดหมาย อะไรแน่ เคยดูแล 3 จังหวัด บ้างหรือเปล่า มีอำนาจ บาทใหญ๋ มิใช่เบา ร้อยขุนเขา ยังไม่เท่า สำนักพุทธ มีปัญหา คาใจ มาหลายศก จึงขอยก ปัญหา มาปักหมุด ถามตรงๆ ว่าคุณคือสำนักพุทธ หรือว่ามุด อยู่ใต้ธง ลัทธิอื่น ปัญหาใต้ ไฟลาม 3 จังหวัด พระทั้งวัด รับกรรม ช้ำสุดฝืน ข่าวความตาย ร้ายกาจ ทุกวันคืน สำนักพุทธ ไม่สะอื้น ยืนดูเฉย ขอเขียนถาม ตามหา ภารกิจ โปรดพินิจ ติดตาม คำเฉลย ภารกิจ มิตรหรือหลอก บอกมาเลย จงเปิดเผย หัวใจ มีใครคุม ขอเจริญพรสำนักพุทธไทย เอวัง